หนึ่งชิ้นที่เหลือป้าป้อมจะย่างให้ดูบนกระทะนะคะ การย่างบนกระทะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า เราใช้กระทะ แบนก็ได้ หรือกระทะที่มี ขีดแบบนี้ค่ะ เป็นสันเป็นหลอนแบบนี้ ตัวนี้จะให้อารมณ์เดียวกับตะแกรงย่างค่ะ แน่นอนนะคะ เราอยู่ในคอนโดหรือบ้านเล็กเนี่ย เราคงจุดไฟขโมงโฉงเฉงไม่ได้ เราใช้การย่างบนกระทะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าป้อมจะย่างป้าป้อมจะเปิดไฟ ที่ค่อนข้างจะกลางๆไปทางแรงนะคะ ให้แตะน้ำมันให้กระทะเขาหน่อยป้าป้อมมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นแบบสเปรย์หรือบางคนอาจจะใช้น้ำมันพืชธรรมดาและทากระทะก่อนได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ กระทะเราร้อนแล้ว เราก็เอาหมูแดงที่เราหมักไว้ลงเลยค่ะ ถ้าใครจะย่างด้วยวิธีนี้นะคะป้าป้อมแนะนำให้หั่นหมูเส้นบางกว่าที่จะอบค่ะ พอกะว่าด้านหนึ่งน่าจะเริ่มเกรียมแล้ว พลิกอีกด้านหนึ่งก่อนที่มันจะไหม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาย่างให้สีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนหมูแดงบนกระทะนะคะ ที่เราย่างกระทะเราก็จะคอยกลับไปมาให้หมูสุกทั่วกันค่ะ การที่ป้าป้อมใช้กระทะเป็นซี่เป็นรอนแบบนี้ มันจะทำให้หมูของเราไม่อมน้ำมันค่ะ เพราะมันไม่แช่ลงไปในน้ำมันนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าย่างหรือกริลแบบฝรั่ง หมูย่างป้าป้อมก็ว่าใช้ได้แล้ว ป้าป้อมปิดไฟให้ระอุต่ออีกนิดหนึ่งบนเตา นี่ค่ะ หมูแดงแบบย่างกระทะของป้าป้อม เสร็จมารอก่อน ทำไมเหรอคะ ก็เราบอกแล้วไงคะ ถ้าเราจะย่างอ่ะ เราจะใช้ชิ้นบางๆ คราวนี้เป็นอีกความรู้หนึ่ง ถ้าสมมติป้าป้อมย่างเสร็จแล้ว ป้าป้อมเอามาใส่ชามไว้แบบนี้ รู้ไหมคะ มันจะบอกได้เลยว่า หมูนี้สุกหรือไม่สุก เมื่อวางไว้สักแค่ห้านาทีเองจะเห็นเลยค่ะ ว่ามีน้ำที่เป็นเลือดนะคะ แต่ถ้าน้ำที่เป็นน้ำมันผสมกับน้ำสีสุกแล้ว อันนั้นแสดงว่าหมูสุกค่ะ